เราจะขึ้นกัน ใส่เต็มที่
ลานเขาโทรตามแล้ว อุ้ย โอ้นี่สวยกว่า
ทางขึ้นแบบสุดยอดเลย ทางโคตรชันเลยแม่ซีมาถ่ายดิ โอ้โห เรียบร้อยหมดสิทธิ์นะนี่นะ รถเล็กๆนี่ต้องแบบแรงดีๆเลย แทบจะสี่สิบห้าองศาเลยอะ
จะถึงแล้วสองโล
ว่า อยู่ไปได้ไงวะ เดินก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
อือหือ
นี่บ้านหลังนี้ชิลมากเลยนี่ อันนี้ก็ทำอะไร
คาเฟ่
กาแฟเหรอ
จอดรถล่างกลางเต็นท์
เออเว้ย
มองทางเถอะ
เห็นอยู่ทาง
ทางอย่างชันเลยนะ
เป็นเหวเลยข้างล่างนะ
ซ้ายเดี๋ยวตกล่องนะ
ดูทางนี้ทางซ้ายนี่ เป็นเหวเลย ต้องเวฟเจ้าถิ่นเอ้ยเวฟเจ้าของร้านพวกเนี่ย ร้านก็ได้
อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวขวา
ขวาหักศอกด้วยนะน่ะ แล้วหลุดโค้งข้างหน้าไปจะเป็นขวาหักศอกแล้วก็ซ้ายหักศอก ใช่ป่าวะเออไปโค้งนี้ก่อนโค้งซ้ายก่อน โหทางแม่งโคตรน่ากลัวเลยเฮ้ย โอ้ย
อ๋อหมู่บ้านอยู่ข้างใน
เจอหมู่บ้านแล้ว
ว่า แล้วขึ้นซ้ายไปใช่ไหม
เลี้ยวขวา
ขวาและซ้ายขึ้นไปเลย ใช่แล้วก็ซ้ายขึ้นไป
ดีมั้ง อันนี้เจ้าไออยู่ร้าน
เป็นหมู่บ้านหนีปกติก็ไปด้วยกันได้
อืม เป็นบางปูน ก็มีทาง
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวขวา
ใช่ตรงขึ้นไปเลย ตรงไปแล้วมันจะซ้ายนิดนึงนะโอ้ยมอไซค์มาจอด กรมป่าไม้มั้งเนี่ย ดูจากกางเกง โอ้กรมป่าไม้ โอ้โหทาง อือหืออื้อหือ เนี่ยลงตรงนี้แล้วก็วนขวา
เนี่ยเห็นอยู่นี่โอ้ โอ้ตรงนี้มุมนี้สวยว่ะ ป๊าดโถ ยามเย็นนะครับ
เลี้ยวขวา
ขวาข้างหน้านี่แหละ
อืม
เป็นทางวนนั่นน่ะ
ขวา ไป นู่นน่ะนู่นน่ะสัน
อีกหนึ่งกิโลถึง
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
หนึ่งกิโลถึงเลยข้างหน้านั่นแหละเห็นอยู่นะ
สวยเลยครับดูวิวรอบ รอบด้าน เดี๋ยวไม่แน่นมันเออมันรูดได้ บรรยากาศลานกางเต็นท์นะครับ นาสะอุ้งนะครับ บ้านไร่ลอยฟ้าตอนเช้าน่าจะสวยกว่านี้นะครับ นี่มาเย็นพอดีเลยไม่ได้เก็บบรรยากาศนะครับ นี่เป็นเส้นเส้นไอหลามมังกรนะ จะให้ไปดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ จะเห็นวิว สวยๆเลยนะครับนี่ นี่มาคุณมัตซีนะ เจ้าเดิมนะครับวันนี้เปลี่ยนที่ โอเคสวัสดีตอนเช้าครับแสงพระอาทิตย์ขึ้นแล้วตอนนี้ วิวทิวทัศน์นะครับโดยรอบ วิวดีครับตอนเช้า พระอาทิตย์ขึ้นประมาณหกโมงกว่าๆนะ นาสะอุ้งนะครับบ้านไร่ลอยฟ้า เช้าๆกันเลย มันก็จะเป็นวิวทิวทัศน์อีกฝั่งนะครับ ทางที่เราขึ้นมาเมื่อวานนี้ จากข้างล่าง แนวทางที่เรามาสวยๆเลยครับ นี่พระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยแล้วแสบตาแล้ว จะต้องกลับไปนอนต่อครับ จุดที่เรา พัก นอนเต็งอยู่ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยเลย แดดขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว วิวก็เราก็จะเริ่มเห็นวิวข้างล่างสวยๆแล้วนะ ได้ดูอีกทีนะครับ
เรียบร้อยไหม กางเกงจะหลุดตูด
เก่งอะไรมาใส่หรือทำผ้าคีริ้วเนี่ย
ใส่นอนไง
ปอกเหล็กออกมาเลย
ใส่กระเป๋าไปเลยเดี๋ยวร่วงหาย ลงมาขวดเดียวก็พอแล้ว เออไปข้างหน้าก็ได้ เสียงอะไร
ชื่ออะไรนะ
ไม่รู้กูเห็นร้านตรงนั้นมันน่ารักดีกูอยากรู้มันคืออะไร นอนตรงนี้ยังว้าวกว่าอีก นะกูจะดูตรงนี้มันคือร้านอะไร
ร้านกาแฟ
จะแวะไหม เนี่ยมานอนนี่ยังว้าวอีกเนี่ย
เออคาหน้าคาหน้าผิดผิด มันชื่ออะไร ไล่ฟ้าคมดิน
ผู้ใหญ่มี
อืม
โอ้โยกหัวได้ดิ
ไม่อะ
แค่สะเทือนเลยนะมึง
โอ้โหก็เกินไป ตัวบิดบิดหน้า
นี่ โอ้ my god
กล้องให้มันเลยวิวรถไปไหนดิ เอาไว้แค่นั้น
ลานกลาง
เออตรงนี้ยังจะดีกว่าอีกเนี่ย เนี่ย ตื่นมาเห็นวิวข้างล่างเลยเนี่ย เยอะแยะไปหมด
มันไปได้เหรอเนี่ย
อะไรอ่ะ
ลานกลางเต็นท์ของของ
เนี่ยตรงเนี้ยวิวดีมากเลยเนี่ยเห็นปะ
คืนมาละ ไม่มีอะไรเที่ยว
ไปเที่ยวกัน
เพียบ ไปนอนตรงไปรษณีย์ก็ได้
นู่นนู่นนู่น เราต้องไปทางนู้นใช่ไหมสามมังกร เหมือนในถนนในดราก้อนบอลแซดอะที่เป็น ทางนู้นทางทางซ้ายเบนไปซ้ายหน่อย นู่นอะ เหมือนเป็นบ้านใน ท่านเทพอะ ถนนก็เหมือนเลย นู่นนะวัดป่าภูทับเบิกอยู่ข้างบน เมื่อก่อนเป็นไอ้นี่ทางดินหนึ่งนะ นี่เขา
แต่เคยมาแล้วมันก็ต้องเป็นทางดินมาก่อนทั้งนั้นแหละ
ไม่ใช่แล้วเขามาเทปูนที่หลังนี่
ประเทศคอนกรีตจ้ะ มันก็ต้องเป็นทางปูนมาก่อน
ตัวจับบิดตรงเนี้ยแต่อย่าไปจับนี่นะไอ้หน้ากล้องมันเชิดไปหน่อย
อีกแล้ว
ตรงข้อต่ออ่า
วุ่นวายกับกล้องตั้งแต่เมื่อวานเลย
ต้องการขึ้นไป นู่นครับเราจะขึ้นไปข้างบนนะเห็นทางปะ เราไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ไม่มีรถเลยครับรถป่ากระโพดไปแต่ช่วงเทศกาลอาจจะรถเยอะ
เอาใหม่ ลืมกดกันสับ
โอ้นี่ อันนี้น่าจะทำเป็นแคมป์อะไรไหม ตรงหัวมุมนี้น่าทำเป็นแคมป์ที่พักเลย เออนะเราจะไปทางนู้น ขึ้นเขาแล้วครับทางนี้ เหยียบซองอย่างเดียวครับ
ภาพมันจับไม่ทัน ไม่โฟกัสเลย เฮ้ยอาจไหวปะเนี่ย
ไหวสิ
มันขึ้นดีอะไรมันขึ้นดีสองอะ
ดีหนึ่งแล้วตอนเนี้ย เราไปไหนอะ
ถ่ายรูปไป
อ้าวแล้วรถเขาอยู่ไหนอะ
น่าจะอยู่ข้างบน
อ๋อนี่นี่
เวฟ ทำไมเวฟมันชิวจังวะ
เว็บเจ้าถนน ไปได้ทุกที่ โอ้แล้วของจริงเหรอเนี่ย รูปปั้นเหรอ นู่นนู่นข้างบน
กระทิงกระทิง
มึงถ่ายกระทิงดิ ไปเลยนู่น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 
กระทิงไม่ใช่ควาย ควายขับรถอยู่
วัว วัวขับรถ <laughs>
มองไม่เห็นเลยกระทิงนั่น
วัวขับรถอยู่ อ่าตรงนี้ก็ทำอะไรกัน มันชื่ออะไรตรงเนี้ย
กาแฟไง
หืม
กาแฟนั่งไงร้านชงกาแฟ เออมีแต่ฝรั่ง
อ๋อเขาไม่เป็นนักท่องเที่ยวเขามากางเต็นท์กัน
โอ้ยฝั่งนี้สวยสนามฝึกกีฬาล่อน
อ๋อ
ล่อนล่ม
หาถ่ายรูปแถวนี้ดีว่า
จอด
มีที่ถ่ายไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เลย จอดดิอ่ะ รู้จักเขาละ ปิดทำไม วางรถแป๊บแป๊บ ค่ะ ไม่หาที่ริมหาเลยไป
อ้าวไม่ได้ปิดกล้องแต่แรกเลยเนี่ย เว้ย
อ่ะรู้จักอยู่นะ อืม
ค้างไปแล้วอ่ะ
ไปไหม ตรงนี้สวยปะ นะ
ไอ้แกะที่ที่เขาไปเมื่อกี้ไงที่เรา
ฟาร์ม
ที่เราไปนั่งดูวัวน่ะ
แต่เราจอดก่อนไปกินของเขาบ้างเถอะของคน ของตรงนั้นคนเที่ยวเยอะแล้วร้านนี้เลยไม่มีคนกินเลยแล้วก็แวะกินอุดหนุน ร้านเล็กๆ ใส่แต่อีแตะเนี่ยเตรียมผ้าใบมาจะใส่ขึ้นมา
เพื่อ
ไม่มีใครเขาขึ้นกันนะ
ลงมาเยอะแยะ
จอดดิ โอ้โห ของ
พารามอเตอร์เอ้ยเขาเรียกอะไรเนี่ย
ไม่ใช่เครื่องร่อนเฉยๆ
เครื่องร่อนเลย
พารามันจะมีติดแล้วมันมีพัดลมอยู่ข้างในนั้นเขาเรียกพา เครื่องร่อน มาแล้วมาหาเราแล้วน่ะ
ร่อนกันมันเลยครับบนเขา
รอเขามาใกล้ๆก่อนใกล้แล้วนี่
ก็น่าจะวนแถวนั้นแหละ
ก็แค่แบ่งกันหลบมันก็มีรอยหลบ
ป่า ปึ๊บ จอดไหนอะ
นั่นน่ะนั่นน่ะซ้ายซ้ายเขาโบกอยู่น่ะที่จอดรถซ้ายมือ
พี่คะ วนขวานี้นะคะ มาทางนี้นะ เดี๋ยวมาจอดข้างหน้านี้นะคะ
ครับผม
วนขวามาเลยค่ะ
ขวาเนี่ย โอ๊ยมีกระบะ วนขวาขึ้นไปแล้วก็ไปเข้า
โหรถเยอะเลย
ขวาไป ขวาไป เฮ้ยเสา
ผมลงไปซื้อพวงมาลัยเหรอจริงๆ แน่นอน
โอ้โหสรุปให้กูมาเป็นตากล้อง
เดี๋ยวค่ะให้มา เปลี่ยนมือ ทำอะไรครับคุณมาซีวันนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าภูทับเบิก
ไป
โค้ง
กิเลนป่ะ
กิเลน
อันนั้นอะไร เขามีชื่อบอก
ไม่เหมือนไดโนเสาร์ ไม่รู้อันเนี้ย
โอเค
เออโอเคมั้งสัตว์นะ อืม
เป็นสัตว์หิมพานต์
เฮ้ยเขาปล่อย เขาปล่อยพลังเหมือนกัน
อืม
อันนี้สองเท้าอันนี้เท้าเดียวแสดงว่าอันนี้พลังเยอะกว่าเหรอ
อืม อันนี้เหมือนกิฟเพนเหรอกิฟเพน
อันนี้ช้าง อันนี้เสือ
อันนี้อะไร
หน้าเขาเหมือนอะไรงูเหมือนไก่ไก่ป่า
อืม
เดินทางกันต่อ
ไปไหนไปไหนต่อ นี่เดี๋ยวตัวอยู่หลังรถ
เออ
ห้องน้ำ
ไม่หมายถึงแคมป์เมื่อคืนนะห้องน้ำอยู่ไกลเกินเนี่ย
นอนมันเลยเลย เวบนข่าวใช่ไหม
นึกถึงตอนเรียนเลย
ช่วงเบรกกินข้าวนั่น
นึกถึงตอนประถมเลยพักเที่ยง เที่ยงครึ่งใช่พักเที่ยง เนี่ยอยากได้กระบะแบบนี้สักคันเนี่ย เปลืองเบรก
ไปเบรกตลอดทางอย่างนี้อ่ะ
เปลืองเบรกอ่ะก็ข้างหน้ามันไม่ส่งไปอ่ะ
เออ
เฮ้ย ลึกนะซ้ายอ่ะ
เราต้องไปซ้ายเปล่าวะ
เออตามเข้าไปนั่นแหละ ปักหมุดก่อน ขึ้นไปก็เป็นหมู่บ้านแล้วนะตามนี้เข้าไปนี่แหละ มีหมูหัน
เราต้องไปออก
อ้าว
อะไร
ตาเลยนะหัวงอกอ่ะเป็นอินฟลูอะ
ว่าลุงโทนี่
โทนี่เออ
มันไม่ใช่ตรงนี้นี่
ก็รู้เดี๋ยวเข้ามาปัก แล้วปักไปไหนอ่ะเขาคอเหรอ ปักว่าอะไร
ไอ้ ที่เราจะไปอ่ะนี่บ่ายโมงจะเที่ยงละ
ปักเขาคอเลย
ที่เราจะไปชื่ออะไรอ่ะ
ไม่เราไปหาแถวนั้นเนี่ยเที่ยวไปเรื่อยแล้วใกล้ที่ไหนก็ที่นั่น ไม่ไปที่เขาบอกก็ได้
กังหันลมขอคอเหรอ
เออปักหมุดก่อนนะ
คริสตจักร ทับเบิก ต้องซ้ายป่ะ
ปักหมุดไปไหนอู้ขี้ฝุ่นอ่ะ เข้ารถแล้วเนี่ย ปักหมุดไปไหนกังหันลมเหรอ เขาก็มีกังหันลมด้วยเหรอ
ม
อ๋อกังหันีเขาคอเนี่ย ทำไมมันดูไม่ได้อ่ะเน็ตเหรอ เริ่มแหละ นี่แหละบ้านเราไม่มีขายนะต้องซื้อจากนี่ไปดอกลำโพงอ่ะมันทนด้วยนะก็จะเป็นดอกห้อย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  ใส่กางเกงตัวนี้คือบ้า
คืออยู่
คือกู
สาวดอยจะไปเสยดาว
โอ้ เด็กน้อยหล่อจังวะ
เราเด็กบ้านบ้าน
ไอ้สองคนนะที่มันเดินสวนเราหมวกขาวหล่อ
ไม่ใช่เด็กดอย
พูดเหนือดิ เนี่ยขุดออกไปได้เนี่ย อีกแล้ว
อ้าว
กินสับปะรดดีกว่าเดี๋ยวเสีย อ๋อ ทิ้งไม้ไปแล้ว บ้านบ้านแค่เลี้ยงวัว เนื้อตัวไม่ใช่ โอ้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 มึงขึ้น
โอ้โห
ได้ดูสถานการณ์ มันไปปีล็อกเลย
ค่ะ
นี่ไงคะ
ก็เหมือนกันทางเขาทำอย่างนี้นะแถวเนี้ย
มันภูเขาไง
Ford Ranger
อนาคตขอฟอร์ดสักคันนะ มีลูกสาวแล้วอยากมีลูกชายอีกสักคัน
สวยดิ
เอามา ไม่ขึ้นรถ
มีแต่บ้านว่างช่วงเนี้ย
วันธรรมดาเนาะ
ลบแล้ว
กลับรถเดี๋ยว
โน่นข้างบน
นี่ อันนี้ป้าที่แวะกินข้าวไม่ใช่เนี่ยที่เราแวะกินข้าว
อืมอันนี้แหละ
หนึ่งแล้วเนี่ย
อันนี้สามารถมาในหวานเจี๊ยบเลยเลย
กูเคยเอามาอยู่นะ
ตอนเกียร์มันดีเหรอ
ผ่าซ่อนแก้วเอาขึ้นก็กูเป็นเกียร์กระปุกเนาะมันขึ้นได้แต่โอโต้ไม่ไหวหรอก
ดูได้
เราไปไหนเนี่ย
เราต้องลงเขาเลยจะไปเขาค้อน่ะ
เอามันผ่านตรงนี้เหรอ
เออ ข้างบนก็เป็นไอ้นั่นไงจำไม่ได้หรอ
อืม
ที่เราไปกางเต็นท์น่ะ
อ๋อ เหมือนที่ภูทับเบิก ยืนทำอะไรบอกลูกค้าไง
จะขึ้น ซื้ออะไรไหม
ไม่ อันนี้น่าพักเลย แต่วิวไม่สวยอะ นอนเอาบรรยากาศอย่างเดียวแล้วมูกไหลแล้วกินยาก่อนดีกว่า อ๋อตรงนี้ อุ๊ย
อ้าว
แล้วเราก็ไปนู่นเนาะวันนั้นอะภูหินร่องกล้า
อ่า หน่วยวัดอุณหภูมิ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเลยไหม
อ๋อถ่ายก็ได้เช็คอิน
ซื้อหมวกก็ซื้อตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เออแพงนะ เอาเอาเอา เอา
แม่พี่เขาจะจอดไหนวะ
เอา
เอาพี่เขาจะไป
มันจะสวนเราออกแล้วเข้าไปทำไม ร้านขายของแล้วล่ะ